สุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 ในปีนี้นะครับ
อาจารย์นี้เป็นโต๊ะเครื่องบูชา
นอกเหนือจากที่ท่านจะเอ่อได้ภาคภูมิใจนะครับ ในการมาแสดงรำครั้งนี้แล้วนะครับเอ่อทางเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับยังเอ่อได้จัดทำนะครับเกียรติบัตรนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
โอ้จะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า
รวมไปถึงนะครับ
อ๋อเก้าจุด
อ่าผ้าผูกเอวนะครับพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางปีที่แล้วนะครับ มอบให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมในปีนี้ด้วยครับซึ่งนะครับในส่วนของผ้าผูกเอวนั้นนะครับ
ค่ะก็จะเป็น เครื่องไหว้นะ ธูปนะคะ ของช้างช้างเผือกนะคะอันนี้จะเป็น ชุดช้างเผือกนะคะ
เราจะเห็นได้ว่านะครับเป็นผ้าที่อยู่ใกล้ชิดติดกับองค์พระยาสุรินทร์นะครับมากที่สุดนะครับ
ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นช้างอีกหนึ่งตัว สวัสดีค่ะ
ในตลอดระยะเวลา 365 วันที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่านะครับเอ่อจะแนบ
เขาจะจัดแบบนี้แบบทุกช้างทุกตัวเลยใช่ไหม
เอ่อชิดติดเอวท่านนะครับ ถือได้ว่านะครับเอ่อเป็นผ้าที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับจะนำเรียนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเอ่อในส่วนของผ้าเราใช่ไหมครับ
อ๋อ เป็นการไหว้นะคะทุกตัวเลยนะ รำกับเขาด้วยใช่ไหม
เวลาที่ไปตากแดดนะครับ ตากฝนนะครับ ก็ต้องเกิดเรียกได้ว่านะครับสีซีดจางนะครับ รวมไปถึงความกรอบของผ้านะครับ แต่ผ้าผืนนี้นะครับ ตลอดระยะเวลา
อันนี้ก็จะเป็น
เอ่อที่ ผ่านทั้งแดดทั้งฝน
ช้างนะคะที่มี
ทั้งลมทั้งพายุนะครับไม่ทำให้ผ้าผืนนี้นะครับซีดเซียวแต่อย่างใดนะครับยังเป็นผ้าที่สมบูรณ์อยู่นะครับ
ควานช้างต่างๆนะคะในสมัยนั้นนะคะร่วมกัน ในการจับช้างเผือกนะคะเพื่อ ถวายแด่พระเจ้าแผ่นดินนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอ่อสิ่งที่อัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากนะครับและที่สำคัญนะครับปีนี้
ในสมัยนั้นที่เป็นช้างเผือกที่แตกออกมานะคะ จนได้รับความดีความชอบนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของช้างเผือกนั่นคือเป็นสัญลักษณ์ของ
ผู้ที่มาร่วมรำนะครับจะได้ รับผ้า
อ่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
คาดเอวที่ระลึกนี้ ทุกทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะ.